นานๆจะเล่นสิงห์บุรี
ทำไมสิ
นาฏดนตรีแม่ช่างน่าเห็นใจ มีงานขอเชิญน้องพี่
เอ็นฟิล
บ้านอยู่แค่นี้ ติดต่อได้ไว
หมูยอ
เบอร์โทร
ไหนอะ
หน้าป้ายนี่ยังไง ถ้าหากสนใจครับขอเชิญขอเชิญ
ศูนย์แปดสามสี่ห้าสามแปดเจ็ดศูนย์ห้า ถ้าติดต่อไม่รับสายแต่แบตหมดไปติดต่อได้ที่ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ตลาดต้องชมสำราญจากสิงห์อาจารย์ชูชัยรออยู่นั่น
ทำไมเขาขายทูบเหรอ
ขายดอกไม้
เดี๋ยวนี้อะไร ก็แพง หอมกระเทียมก็แพง กะปิน้ำปลาก็แพง ข้าวสารก็แพง อะไรอะไร ก็แพง หอมกระเทียมก็แพง แม่น้ำมันยังแพง เพลงที่สอนไม่แพงไม่แพง
แล้วแต่เจ้าภาพจะให้
ไป
หน้าไพ่กูนะ
พอลิเกแย่งกันรับนะช่วงนี้
โอ้โห ไปเดินทางดีกว่า
ใจของท่านผู้ชมท่านรับชม